ครับเราสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ผมช้างเมืองสุรินทร์ก็จะพาทุกท่านมาที่วัดทวีการะอนันต์ครับหรือวัดศรีชมพูครับวันนี้ผมจะมาทำบุญปล่อยปลาครับ ปล่อยปลาสะเดาะเคราะห์ครับ ซื้อปลาดุกมาปล่อยครับวันนี้
กลัวหมา เนี่ยมันกลัวหมา
นี่ครับวันนี้ทำบุญสะเดาะเคราะห์ปล่อยปลาครับผม สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
นี่แน่ดูป่วยก็ไม่
นี่เต่าครับ เต่าไปปีนต้นไม้ในน้ำครับผม อาบแดดสบายเลยครับ สูงชัดนะ นี่ครับต้นอะไรต้นต้นจาก ชัดไหมครับ ปีน อาบแดดอย่างสบายเฉมเลยเต่า สวัสดีพี่ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ที่สำคัญฝากกดติดตามช่องช้างเมืองสุรินทร์ด้วยนะครับผม มือใหม่หัดทำ YouTube ครับฝากไปพี่ อีก คนหนึ่งด้วยนะครับ
อะไรที่อื่น
วันนี้ผมก็มาทำบุญ อยู่ที่วัดทวีกระอนันต์ครับหรือวัดศรีชมพูครับที่ปทุมธานีครับผม เดี๋ยวจะมาปล่อยปลากันครับ นะ ไหนปลา แก้หน่อย มือข้างเดียวแก้ไม่ได้ ปลาดุกหมายความว่าสะเดาะเคราะห์ครับผมเลยซื้อปลาดุกมาสะเดาะเคราะห์ครับเพราะว่าไม่ได้สะเดาะเคราะห์นานแล้วครับ ขอรองเท้าด้วยนะอธิษฐานจิต วันนี้ลูกหลานได้มาทำบุญ ปล่อยปลาสะเดาะเคราะห์ขอให้ขอให้ลูกหลานหมด ทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ขอให้ลูกหมดเคราะห์หมดอะไรนะครับขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองลูกหลาน เดินทางไปไหนก็ปลอดภัยจากโรคภัยอันตรายทั้งปวงด้วยเถิดนะครับ มีลูกก็ได้เอา ปลาดุกมาปล่อยนะครับวันนี้เสือเคราะห์ครับ นี่ครับ ขอให้ลูกหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ครับ มีทุกข์มีความสุขความเจริญด้วยเถิดสาธุครับ นะครับไปแล้วครับ
ไอ้บ่อนี้น่าจะมีแต่ปลา เอาถุงไปทิ้ง
กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ฝากช่องช้างเมืองสุรินทร์ด้วยนะครับผมช่องใหม่หัดทำ ยูทูบ ครับ วันนี้ผมก็มาทำบุญอยู่ที่วัดทวีการะอนันต์ครับหรือวัดศรีชมพูนะครับที่ปทุมธานีครับใกล้ตลาดไทยครับผม ให้ดูบรรยากาศครับ แสงอาจจะ มืดไปหน่อยครับแสงแดดจ้าอะไรวันนี้ เดี๋ยวไปดูเต่าอีกรอบนะครับ นี่ครับยังไม่ไปไหนเลยเต่า วันนี้ผมก็มาทำบุญปล่อยปลาครับสะเดาะเคราะห์นะครับ เมื่อวานไม่ได้มาครับเนื่องจากฝนตกครับเลยมาครับวันนี้ครับ นี่เลยมีโอกาสมาครับฝนไม่ตกแต่แดดออกเปรี้ยงเลยวันนี้ แต่ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับ ทำบุญปล่อยปลาสะเดาะเคราะห์ครับไม่ได้สะเดาะเคราะห์นานนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่มารับชมนะครับก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่มากดติดตามนะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ฝากช่องช้างเมืองสุรินทร์ด้วยนะครับผมเป็นช่องเปิดใหม่ครับมือใหม่หัดทำ YouTube นะผมฝากช่องด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งครับเพราะว่าหัดทำ YouTube ครับจะไลฟ์ พูดคุยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับต้องขออภัยพี่ด้วยครับ เปิดจมูกได้ครับอยู่ห่างไกลคน คนไม่ค่อยมีนะครับ นี่ครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ อู้ปลา อู้ปลาดิบปลาดุก ครับสำหรับคลิปนี้ผมช้างเมืองเซนต้องขอกราบสวัสดีเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม